ລົດຈັກຮັບຈ້າງເນາະ ລົດສາມລໍ້ຫຼາຍໆ ສູງໆງາມໆ ຈຸດໃຈກາງນະຄອນหลวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งจะผ่ายางออกจากจุดหอคำเนาะ อยู่ต่อหน้านี้หรือว่าทำเนียบประธานประเทศเนาะ ซึ่งว่าจะเป็นสามแยกเนาะอยู่จุดนี้เนาะ ซึ่งว่าเราย่างไปจุดต่อหน้าเนาะจะเป็นหอพระแก้วเนาะ แล้วก็จะมีวัดศรีสะเกษเนาะอยู่นี่เนาะ แล้วถนนนี้จะเป็นถนนล้านช้างเนาะ จะเป็นถนนอ่าที่ใหญ่และก็งามที่สุดอยู่จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้ อ่าอยู่ตอนหน้านี่เนาะก็จะเป็นอ่าหอไต่ปีดกเนาะอยู่ที่วัดศรีสะเกษคือว่าตอนนี้ก็จะเป็นตอนบ่ายๆเนาะประมาณสิบสองโมงครึ่งเนาะการสัญจรไปมาก็บ่ปรากฏเห็นรถไล่ปานใดนะส่วนหลายจะเป็นช่วงตอนเช้าเนาะตอนเช้าประมาณอ่าเจ็ดแปดโมงแล้วก็ตอนแลงประมาณสี่ห้าสี่ห้าประมาณหกโมงนี่นะรถจะติดหนักตอนแลงนะซึ่งว่าจะเป็นช่วงที่ว่าเพิ่นตอนเช้าไปเวียกไปการเนาะแล้วตอนแลงแล้วเลิกเวียกเลิกการนะซึ่งว่าตอนนี้ก็โล่งๆเลยนะบ่มีรถแล่นไล่ปานใดนะนี่อากาศช่วงนี้ก็จะร้อนเลยเนาะเพราะว่าเดือนห้านี่จะเป็นเดือนที่อากาศร้อนที่สุดเลยเฉลี่ยก็ประมาณสามสิบปลายห้าสี่สิบองศาเนาะตอนตอนเที่ยงตอนตอนบ่ายๆนะอยู่เลียบแคมทางแล้วมันจะปลูกต้นจำปานะที่ว่าเป็นเอกลักษณ์นะต้นจำปาก็ยังมีดอกอยู่เนาะนี่เนาะยังมีดอกอยู่ยังงามเอายางวันนี้ก็จะมาเจอสี่แยกอยู่นี่เนาะสี่แยกไฟแดงอยู่นี่ เนาะสว่าเส้นทางนี่มานี่เนาะเราจะเลี้ยวขวาไปบ่ได้เนาะ บ่สามารถเลี้ยวขวาไปได้เนาะ แม่นเนาะ ตึกอยู่ตอนหน้านี่ก็จะเป็นกระทรวง เทคโนโลยีและการสื่อสารเนาะอยู่ต่อหน้านี่ จะเป็นตึกเก่าเนาะตึกดั้งเดิม ถึงว่า หลายๆกระทรวงเนาะเพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่เอ่อ จะแถวนอกหน่อยหนึ่งเนาะ อ่าตัวนี้เนาะถนนลานสร้างนะ ย่างมานี่ก็จะมาเจอสี่แยกอยู่นี่นะซึ่งว่าอยู่ตัวหน้านี่จะเป็นอ่า ตลาดเซาหม้ออ่าตัวนี้เนาะจะเป็นสูตรการค้าตลาดเซา เราเพิ่นก็จะมาเฮ็ดตึกตัวไม้ขึ้นเนาะสร้างตึกตัวไม้ขึ้นอยู่นี่เนาะ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นตลาดเช้าตัวตึกตึกเก่านะตอนนี้ ซึ่งว่าตึกใหม่ก็จะอยู่ติดๆกันเนี่ย มันก็จะมีแท็กซี่เนาะนี่ แท็กซี่บริการ อ่ะ นอกจากแท็กซี่แล้วก็จะมีรถเอ่อ สามล้อเนาะหรือว่ารถตุกๆรถเมล์ประจำทาง นะที่ว่ามันสามารถ ขับส่ง เนาะไปมาอยู่จุด อ่านครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะนอกจากนั้นก็ยังมีรถ รถจากขับจ้างก็มีนะ ซึ่งว่ารถจากขับจ้างนี้ อ่ามีแต่ว่าก็ยังบ่หลายนะ เพิ่นก็หาก็เริ่มมารับจ้าง เนาะแต่ว่าก็ยังบ่เป็นที่นิยมเทื่อ อ่ะเอาอย่างวันนี้ก็จะเป็นจุดสี่แยกเนาะ คือว่าอยู่ตัวหน้านี่เนาะจะเป็น อ่าสถานีรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งว่าเราจะไป อ่าข้ามไปหนองคายอุดรหนองคายเนาะประเทศไทยก็จะมาขึ้นรถก็จะมีรถนะ รถระหว่างประเทศอยู่นี่แล้วก็จะมี อ่ารถ เนาะประจำทาง เนาะไปสถานที่ต่างๆก็อยู่นี่เนาะ อ่า อยู่นี่จะ เป็นถนน มโหสถเนาะตรงนี้เนาะ นะอยู่นี่นะจะเป็นรถจักรนะตอนนี้รถจักร
โมใช่ไหม
รถจักรขับจ้างแล้วนี่นะ
จับจับ
<laughs> จักรขับจ้างแล้วนี่นะเออ
ช่วยใส่ครับ
นะคนไล่ยังไงไล่เป็นคนว่าเป็นกิโล
ไล่คบไก่คบไก่ช่วงสั้นช่วงยาว
ว่า ส่งสารส่งยาววะเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้นประมาณต่ำสุดสามพัน
เท่าไหร่ก็สามพัน
เริ่มต้นสามพัน
เริ่มต้นสามพัน
ต่ำสุดไก่สุด
เนาะ
สถานีรถไฟแหละ
พอเนาะ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาใช้บริการเด้อ
เดินบินกับหกเจ็ดสิบเนี่ย
เด้อ เออเดี๋ยวขอบใจโอเค เนาะซึ่ง เด้อซึ่งว่าเริ่มต้นเนาะเพิ่นจะคิดไล่อยู่ประมาณสามพันกีบ เนาะถ้าไปส่งอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีนเนาะเพิ่นเอาอ่าแสนกีบเนาะ ซึ่งว่าก็เริ่มมีเนาะในแต่ในเมื่อก่อนนี่จะบ่มีเนาะรถจักร รถจักรพักจ้างเนาะแต่มีแต่รถ รถตุกๆอ่า รถสามล้อรถเมล์เท่านั้นเนาะ ถ้าเอาขี่รถจักรไปเนาะก็จะไหวกว่าเนาะ ว่าตอนนี้ก็เริ่ม อ่ารถติดเนาะตามเส้นทางอย่างต่างๆเนาะ เพราะว่ารถจะเพิ่มไล่ขึ้นไล่ขึ้น นะตอนนี้เนาะจะเป็นสถานีรถนะ จะมีรถประจำทางเนาะตอนนี้จะเป็นรถตุกๆเนาะ จะมีไปดงโดกเนาะ ตาดทองซี่ไข่เก้าเลี้ยวเนาะหลัก สามสิบหก <laughs> บ่ได้ไปจ้ะ <laughs> เลยเลย ไอ้เรามีรถประจำทางเนาะไปไล่ๆบอเนาะจะเป็น อ่าจะเป็นรถนี่เนาะรถตุกๆเนาะ นอกจากรถตุกๆก็จะมีรถ รถสามล้อเนาะตอนนี้เนาะรถสามล้อหลายๆเลยอยู่นี่ เนาะ อยู่ใกล้กับอ่าสถานี อ่ารถเมล์นี่เนาะสถานีรถ ตลาดเช้านี่นี่เนาะ มีไล่แล้วก็จะมีรถประจำทางแน่รถเมล์ นี่เนาะเอายางวันนี้จะเป็นตึกใหญ่ๆอยู่นี่ เนาะซึ่งว่าเพิ่นสร้างขึ้นใหม่ ก็เห็นเพิ่นโพสต์เนาะจึงเพิ่นสร้างขึ้นอ่าแล้วบางจุดแล้วเนาะ ซึ่งว่าอยู่ตอนหน้าเนาะจะเป็นอ่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะให้เช่า อ่าก็จะมีโรงแรมแด่เนาะ เนาะซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดก็ยังบ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเนาะอยู่นี่เนาะ อยู่แถวนี้ก็จะมีค่ายเป็นประเภทอาหารการกินก็มีนะ อาหารแบบบ้านๆ อ่ะอยู่นี่เนาะตึกสูงๆเลย นะเรียกว่า อลังการเลยนะ มันก็เริ่มเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะ ก็ใกล้ๆจะแล้วแล้วตอนนี้ ซึ่งว่าตึกนี้ก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เนาะ ถัดไป ก็จะเป็นภาคสั้นเนาะ นี่นะสูงๆเลยตึกนี้เนาะ น่าจะประมาณ อ่า สาวห้าสามสิบชั้นนี่ตัวนี้เนาะถือว่าสูงนะ อ๋อ นี่เนาะตอนนี้เพิ่นมาติดซื้อใส่แล้วเนาะ แลนด์มาร์คเวียนเทียนไลฟ์เซ็นเตอร์เนาะตัวนี้เนาะ อ๋อสูงเลยเนาะ งามๆเลย ที่ว่าสูงกว่าหมู่นะอยู่ จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์นี่ นี่เนาะสูงๆงามๆเนาะ อ่าใกล้จะ อ่าเฮ็ด ร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นก็มีการเปิด เนาะที่เห็นเนาะจะเป็นอพาร์ตอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนาะอยู่นี่เนาะ อ่าถัดมานี้ตัวนี้จะเป็นเอ่อเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะตัวนี้ ในเมื่อก่อนนี้เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่จะใหญ่แล้วก็หรูหราก็หมู่เนาะถึงว่าตอนนี้มันก็จะมาตั้งตัวอ่าเวียนเทียนไลฟ์เซ็นเตอร์ฮันเนาะถือว่าก็เกือบเกือบที่จะสำเร็จแล้วเนาะแล้วก็ยังยังมีอีกตึกหนึ่งเนาะถัดไปอ่าจากเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี้ไปก็จะเป็นภาคซันเนาะซึ่งว่าภาคซันนี้ก็เป็นอ่าศูนย์การค้าที่ใหญ่จะจะใหญ่กว่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี้เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะมีผู้คนเนาะมาเลาะเนาะอยู่ที่ศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะหรือว่าภาคซันเนาะสำหรับอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี้มันจะมีค่ายเป็นเอ่อเครื่องเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เครื่องอื่นๆอีกแล้วก็จะมีเป็นโฮงรูปเงาเนาะโฮงรูปเงาอ่าอยู่ตอนหน้านี้จะเป็นตึกภาคซันเนาะซึ่งว่าเป็นอ่าศูนย์การค้าที่ใหญ่กว่าหมู่อยู่จุดใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้เนาะเพิ่นก็หากเฮ็ดแล้วเนาะนี่คือว่าทางในนี้ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะมีห้างกาแฟมีห้างขายเครื่องอย่างอ่าหลากหลายเนาะ ปากสั้น เพิ่นก็จะมาเปิดเป็นร้านกาแฟ อยู่ทางในเนาะจะมี Starbucks เนาะซึ่งว่าเพิ่น ห้ากระเปิดห้ากระเปิด อ่าได้ช่วงหนึ่งเนาะ Starbucks เนาะ จะมี ร้านอาหารเนาะเป็นพวกเอ่อ Luxury เนาะมีร้านกาแฟโจมาก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟดังเนาะจะมีค่ายเป็นพวก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะเป็นพวกเอ่อ อ่าโทรศัพท์นั่นเนาะ แต่มี หลายสั้นอยู่เนาะเขาขึ้นไปเนาะแต่ว่าบางสั้นมันก็ยังบ่ทันเปิดเนาะ นะสั้นซ่องนี่เพราะฉะนั้นน่าจะเปิดแล้วสั้นซ่องนะ อันนี้นะก็จะมีห้าน อ่า Starbucks เนาะห้านกาแฟ Starbucks เนาะเพิ่นห้าก็มาเปิด ใหม่เนาะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะซึ่งว่าอยู่ใน Laos นี่จะเป็น สาขาทำอิฐเลยเนาะนี่นะ นี่เนาะบรรยากาศทางในเนาะ บรรยากาศทางในนะ อ่า อ่าจะมีผู้คนเนาะมา ที่ห้างกาแฟ Starbucks นี่หลายอยู่เนาะลูกค้าเนาะ ซึ่งว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจะหลายเป็นพิเศษเนาะ บรรยากาศงามเลยเนาะกว้างขวางนะ มีพื้นที่ให้นั่งกว้างขวางเลย นะสามารถมาสั่งเนาะกาแฟอยู่นี่เนาะจะมีขนมมีหยังเนาะหลายเลย เนาะ ก็ถือว่าเป็น ห้างกาแฟอีก อ่าห้างหนึ่งเนาะ ที่ว่ามี ความนิยมเนาะซึ่งตอนนี้เนาะ
ห้าสิบแปด
เดี๋ยวจะพา ขึ้นไปสมสั้นซ่องเนาะว่าตอนนี้ เพิ่นมาเปิดค่ายอย่างแดอยู่สั้นซ่องนี่ ເນາະ ຊຶ່ງວ່າເພິ່ນກໍເປີດບາງຈຸດເທົ່ານັ້ນເນາະ ຍັງຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດໝົດເທື່ອເນາະ ຢູ່ນີ້ເພິ່ນຈະມາເປີດເປັນຮ້ານແວ່ນເນາະ ຮ້ານແວ່ນຕາກໍມີພວກເຄື່ອງແບຣນເນມนั่นเนาะ อยู่ຊັ້ນສອງນີ້ເນາະ ກໍຈະມີຊັ້ນສາມເນາະ ສັງເກດເຫັນຂຶ້ນໄປເນາະ ຊັ້ນສາມຊັ້ນສີ່ປະມານນີ້ເນາະ ຈະກວ້າງເລີຍນະ ອ່າ ນີ້ເນາະ ຂຶ້ນມາເທິງນີ້ກໍສາມາດມາຊົມນີ້ເນາະ ນະຖືວ່າກວ້າງຂວາງເນາະ ສາມາດຍ່າງໄປພຸ້ນເນາະ ກໍຈະມີຮ້ານເນາະ ຂາຍເປັນພວກເຄື່ອງວັດຖຸທີ່ມີຄ່າຢ່າງຕ່າງໆເນາະ ຢູ່ພຸ້ນເນາະ ນະເພິ່ນກໍຈະທະຍອຍເປີດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຖ້າຫາກມີອ່າພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າເນາະ ເພິ່ນມາຈອງ ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາລົງມານີ້ຈະເປັນຊັ້ນລຸ່ມຫຼືວ່າຊັ້ນໃຕ້ດິນເນາະ ຊຶ່ງວ່າມື້ນີ້ປະດັບດິນເນາະ ເພິ່ນຈະພາໄປອ່າລ້ຽງກາເຟເນາະ <laughs> ຢູ່ທີ່ຮ້ານອາເມຊອນເນາະ ຢູ່ແຖວແຖວວັດໄຕເນາະ ນີ້ເນາະ ຊຶ່ງວ່າມື້ນີ້ກໍໂຊກດີເນາະ ມາເຈີກັບເພິ່ນເນາະ
ເອີ
ກໍພໍມີເວລາໄດ້ມາເຈີກັນເນາະ ດົນໆເນາະ
ໂດນເຈີກັນເທື່ອໜຶ່ງ
ເນາະ ດົນໆເທື່ອ ໜຶ່ງ ເນາະ
ก็เจอเจอกันทางเฟซตลอดอยู่เนาะ
ເນາະ ກໍບໍ່ເຄີຍລືມເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າກ່ອນຈະມາເຮັດເອີ່ YouTube ຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ກໍມາຈາກເພິ່ນເນາະ ເຖິງວ່າເພິ່ນນີ້ໄປໄກເຕີບແລ້ວ
ບໍ່ໄກ
<laughs> ຕອນ ນີ້
ເທົ່າๆกันแหละเท่าๆกัน
<laughs> ອ່ະ ມື້ນີ້ເພິ່ນຈະພາໄປພຸ້ນເນາະ ຈະມາຂີ່ລົດນຳເພິ່ນເນາະ ນີ້ນະ ຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ ຈະເປັນຈຸດທີ່ບ່ອນທີ່ຈອດລົດເນາະ ສຳລັບຜູ້ທີ່ຈະມາທີ່ອ່າສູນການຄ້າປາກຊັນນີ້ເນາະ
ຈອດ ລົດຟຣີ ໄດ້ຈອດລົດຟຣີ
ເພິ່ນຈະມາ ຈອດນີ້ເນາະ ເອົາ ຕອນນີ້ຈອດຟຣີບໍ່
ລົດຟຣີຈອດຟຣີ
ອໍ ນີ້ເນາະ ຖືວ່າປະດັບດິນເພິ່ນວ່າຈອດ ເພິ່ນໃຫ້ຈອດຟຣີເນາະ ເອີຈະມີຫຼາຍໆຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍມາເນາະ ເຖິງວ່າວັນເສົາວັນອາທິດເນາະຈະຫຼາຍເນາະ ເປັນມື້ປົກກະຕິກໍບໍ່ປານໃດເນາະ อ่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งรถรถประดับดินเนาะจอดอยู่ไสเนาะนี่ว่าเป็นคันนี้หวะ <laughs> เนาะก็มีแต่รถลู่ๆเนาะลู่ๆงามๆทั้งนั้นเนาะก็เป็น Ford Toyota Ford โอ้นี่เนาะรถประดับดิน
ล้างรถรถบ่ได้ล้าง
อ่านี่เนาะ
แอดเครื่องก็ได้
ที่เพิ่นรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนาะฟอร์ตันเนาะ Pailinsai พร้อมกับเอ่อพร้อมด้วยเอ่อประดับดินนะก็จะลาคลิปนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปสบายดี
สบายดี
สบายดี